ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะครับ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ การใช้ซอฟต์แวร์ นำเสนอข้อมูลนะครับ หัวข้อที่เรียนกันนะครับ การใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะครับ ตัวชี้วัดป สามทับสี่รวบรวมประมวลผลและนำเสนอข้อมูลโดยการ โดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์นะครับ ทีนี้มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายการใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำนะครับ ใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำ เห็นความสำคัญของการใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำนะครับ นะครับ นักเรียนครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ นักเรียนได้ ฝึกพิมพ์ข้อความนะครับ เป็นประโยคยาวๆนะครับ ผ่านโปรแกรมประมวลประมวลคำนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ใช้ก็คือโปรแกรม อะไรเอ่ย Microsoft Word ใช่ไหมครับอ่าและในคลิปนี้นะครับ ครูก็ มีภารกิจ นะครับ มีภารกิจให้พวกเราได้ ปฏิบัติกันอีกนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ครูจะ ไม่ทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ แต่ให้นักเรียนไป ประยุกต์เอาเองนะครับ ให้นักเรียนไปทำเองหมดทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่การเปิดแอปเลย นะครับ การพิมพ์ การ เว้นบรรทัดอะไรแบบนี้นะครับ นักเรียนทำเองหมดเลย นะครับ แล้วก็ ส่งมาให้ครูดูนะครับ ภารกิจที่ว่านี้ก็คือนะครับ ให้นักเรียนนะครับ พิมพ์รายชื่อเพื่อน ห้อง รายชื่อเพื่อนในห้องของนักเรียนนะครับ ทั้งหมดทุกคนนะครับ ลงบนแอปพลิเคชัน Word นะครับ ทบทวนใหม่นะครับ ให้นักเรียนพิมพ์รายชื่อเพื่อน ของนักเรียนในห้องนะครับ ทุกคนนะครับ ลงในแอปพลิเคชัน Word นะครับ เพื่อนเราในห้องมีทั้งหมดกี่คนเอ่ย นะครับจำกันได้หรือเปล่านะครับ เรียนออนไลน์ที่บ้านกันนะครับ แต่ถ้าหากนักเรียน ไม่ทราบว่าเพื่อนคนนั้น ชื่อเขาพิมพ์ยังไง นักเรียนสามารถที่จะไปค้นหาได้จากที่ไหนครับ ใช่ครับ นักเรียน สามารถค้นหาได้จากไลน์กลุ่มห้องเรียนยังไงล่ะ ตอนเช็คชื่อในช่วงเช้าอ่ะ อ่า จะมีรายชื่อของการเช็คชื่อเข้าห้องเรียนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ นักเรียนก็สามารถ นำชื่อนั้นมาเป็นแบบอย่างในการพิมพ์ ลงในโปรแกรม Word ได้ นะครับ นักเรียนทำเองหมดทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดโปรแกรม เปิดงาน แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป พิมพ์รายชื่อลงไป นะครับ เอาละครับ หวังว่าภารกิจใน คลิปนี้คงจะสำเร็จ นะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ หากนักเรียนคนไหน ไม่เข้าใจ ใน การที่ครูให้ทำภารกิจอะไรในคลิปนี้นะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังคำถามใหม่ได้ นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียนครับ